ฝั่งนี้หรือฝั่ง
หมิวเอาไอ้นี่มาถ่ายรูปดีกว่าเซตเตอร์ hood อะ hood กระทิงอะ มีอีกป้านี้มีอีกป่ะ เอามากางไว้ฝั่งนู้นเลย
ดู
ตัดเลยเลย
นี่ตัดผมหล่อเลยเห็นป่ะ ร้านเดียวกัน
เออ
ทำไมพี่แม่ไม่ทำทรงเดียวกันกับหมิว
เอามาต่อใหม่ก็ได้มีอีกป่ะเหลือป่ะ ไม่เหลือเดี๋ยวไว้วันไหนซื้อมาเก็บไว้ โปรโมชั่นนี้ ไม่มีใครขายอ้าว <laughs> อีแยะบอกอีแยะมึงนี่นะ เอาไปพันเก้าเก้าสิบพอพี่ อุ้ยไม่ขายไม่มีใครเอาขายแล้วนะ ป้ายฟ้า
ป้ายคนเตะบอล
พี่ป้ายฟ้าพี่ป้ายฟ้า summer pajama อุ้ยโคตรเท่เลยอะ เท่จังเลยอะครับสวัสดีทุกคนค่ะใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์พี่เอาไปเลย หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าใครไม่กดไลค์กดแชร์เอาไป สองพันเก้าร้อย ค่ะแล้วแต่ความสมัครใจนะคะเฮ้ยเฮ้ยอีกตัวนึง เยี่ยมยโสธร
โอ้ย
อีเจ้ย
ไป นะพี่
เจ้ย เอ้ยขาจำด้วยนะเออสวย พี่แม่เอาหุ่นมา กดไลค์กดแชร์ไปพันเก้าเก้าสิบ หุ่นหุ่นหุ่นเจ้เอาเจ้มา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทเอาไปขายกันขำๆพี่เอ้ย ไม่ได้อะไรหรอกเนี่ย เขาถามไม่ได้แล้วมึงขายทำไม อยากขาย
ขายโปรไงก็เดือนนี้เราจะโปรอยู่แล้วอะเธอ
ใช่ค่ะ birthday sale
ตั้งใจจะโปรอยู่แล้วก็โปรไปเลย
โปรแต่เดือนนี้นะเดือนหน้าไม่โปรแล้วนะ ป้ายห้อยก็มีเว้ยราคาถูก
นี่เนี่ยป้ายห้อยหลายตัว
ทำเป็นเล่น ทำเป็นเล่น
ใช้ได้งานใช้ได้เลยไม่ได้ขี้เหร่นะ
เออ ด้วยกัน
งานเขาขายกันสองพันเก้านั่นแหละแต่เรามาเซลให้
เออ เซลไปเลยหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ไม่ต้องต่อแล้วนะไม่เหลืออะไรแล้ว
ด
เอามาขายให้ลูกค้าขำๆกันนะคะเผื่อต่างจังหวัดลมยงลมเย็นนะเธอเอาอีกสองสีให้พี่เมย์ใส่หุ่นดีกว่า
ู
กางเกงผ้าสก๊อตผ้าสำลี cotton อะไรอย่างเงี้ยพี่รวมๆกัน เกรดนี้เอาไปขายกันขำๆพี่ขำๆ
โอ้ยต้นทุนตกตัวสิบบาทถึงมั้ยเนี่ยเธอ
เดี๋ยวหารดูสิมันได้กี่ตัวนะสองร้อยอ่ะ
เออประมาณสองร้อย อุ้ย เก๋ว่ะ
พันเก้าร้อยเก้าสิบอาหารให้ดูเลยนะ หารสองร้อยตัวเก้าบาทเก้าสิบตังค์
อือหือ เอาไปขายกี่บาทก็กำไรละพี่ราคานี้
สองตัวร้อยพอเหลือห่างๆน้ำสองก็สามตัวร้อยไปเลยสิคะ
อืม
ใครรับรีวิวพิมพ์มาเลย พิมพ์มาโลดพิมพ์มาโลด รีวิววันนี้เห็นวันหน้าไม่เป็นไรนะคะเราก็ตั้งใจรีวิวเหมือนเดิมนะคะ ถ้าพี่มาร์กอยากเป็นตัวเต็งเมืองไทยนะพี่มาร์กต้องเปิดการมองเห็น เออใช่ ดูสิดูสิมันโอ้จอดโอ้เจ้าจอดมันยอดมาก
โอ้ยนิวนี่แบรนด์นะเนี่ย
นิวยอร์ก
ยังยังกี้ยังกี้
น่าไง สั่งได้พี่อาร์มแค่โปรเยอะมากนะเดือนนี้คุณพี่ ใครเป็นลูกค้ามือใหม่ใครไม่เคยซื้อของโกดังแคร์นะคะสั่งได้เลยนะพี่ยินดีบริการนะคะโกดังเราเปิดมากว่าแปดปีแล้วนะคะ รับรองไม่เป็นสองรองใครแน่นอนค่ะ
บางคนเพิ่งเคยเห็นกันนี่
ใช่บางคนเพิ่งเคยว่าเปิดนานแล้วเหรออะไรเงี้ยพี่บางทีก็ไม่รู้เนาะ เราขายส่งอย่างเดียวนะคะไม่ขายเป็นตัวนะพี่มั่นใจกันได้เลยนะคะ ใครรับพิมพ์ได้เลยพี่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทไปเช็คไปเช็คดูเลยดีกว่าตอนนี้ไม่มีใครขายนะแต่ถ้าใครเห็นเราขายงี้อยากจะตัดเราก็ไม่เป็นไรนะคะ
ตัดราคาเหรอ
ตัดราคาไม่เป็นไรค่ะพี่ ตามสบาย
ตัดนะ
ตัดมาไม่ตัดกลับค่ะ <laughs> ปล่อยเลย <laughs> เสียดายส่งไม่ถึงบ้านโอ้ยพี่อยู่จังหวัดอะไรนะคุณพี่ มันอาจจะมีถึงบ้านแต่มันจะแพงหน่อยนะพี่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้หรือเปล่า
ปกติมันถึงบ้านอยู่แล้วนะขนส่งพวกเนี้ย
เออ อุ้ยขาจ้ำสวยจังเลย
ลมแรงนะเนี่ย
พูดถึงพูดถึงนะ แค่ขาย สองพันห้าร้อย ได้ไม่โดนด่านะแค่พูดเลยเนี่ย สองพันเก้าร้อย สองพันห้าร้อย ได้นะ สภาพค่อนข้างโอเคนะพี่บอกเลย ไม่ได้ขี้เหร่นะคะ งานใช้ได้พี่เปอร์เซ็นต์เปื้อนเสีย สิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบนะคะ อยู่สมุทรสาครท้ามาเอาสิเสียของเสียจะขายแล้วนะเออคนทักมาเป็นร้อยแล้วเบื่อมาก เสียจะเอายังไงก็ว่ามา
อยากให้ไปส่งป่ะ
เออสรุปเนี่ยไม่ได้เลยอย่างเกงยูนิโคอ่ะฉันฉันบอกเลย
เอออะไรไม่รู้ รอเนี่ย
สามจังหวัดภาคใต้อำเภออะไรดีกว่าพี่อาร์มเดี๋ยวใครจะเช็คให้นะคะ
ก็นี่เมคเพจไงถึงบ้านน่ะ
นี่เมกเพจโอ้แต่ว่ามันแพงนิดนึงนะสี่ร้อยแปดสิบ
เออ
อย่านะ <laughs> พี่โจ๊กบอกอย่านะ พี่โจ๊กมาเลยนะเพราะว่าพรุ่งนี้เปิดวันสุดท้ายนะใครจะหยุดสองวันนะคะสิบห้าสิบหกนะจะไปเก็งหวยนอกสถานที่นะคะ
วันนั้นพี่โจก็เลือกมาวันหยุดนะ
เออ ไม่มีใครอยู่ด้วยนะ
เลือกตรงวันหยุด
เนี่ยเห็นไหมมันมีผ้าบงผ้าบางพรุ่งนี้เอาสิบลูกจริงเปล่า เดี๋ยวจะซื้อขนมไว้รอถ้าพี่โจ๊กมาจริงอ่ะ เอาพรมแดงมาปูรอเลยนะทุกคน
งานดีนะเนี่ยขายสบาย
งานใช้ได้แต่ว่าเคยสั่งแล้วต้องไปรับในเมืองหรอไม่
ก็อันนั้นมันแบบไม่ถึงบ้านไง
มันมีพี่พี่อาร์มต้องบอกว่าขอถึงบ้านแล้วบอกเอานี่เมกเพจนะ พี่อาร์มแจ้งได้เอานี่เมกเพจนะคะแล้วป่าชูอะ ป่าชูสี่ร้อยปะ
ฝาชูก็ประมาณนี้แหละ
อีกขนส่งหนึ่งขนส่งป่าชูถึงบ้านเหมือนกันแต่ว่าประมาณสี่ร้อยมันจะแพงนิดนึงคุณพี่ถ้าสามจังหวัดภาคใต้นะคะ
บ้าน อืม
พี่อาร์มสั่งได้นะเดี๋ยวแค่ดูขนส่งให้นะว่าจะเอาอะไรนะคะ คุ้มพี่คุ้มจริงๆ สำหรับรุ่นนี้ที่เอามาโปรให้นะคะสุดคุ้มค่ะพี่
คืนกำไรคืนกำไร
จริงๆคืนกำไรให้กับสังคม เพราะว่าเดือนนี้เป็นเอ่อเดือนเกิดนะคะ Birthday Sale อยากจะคืนกำไรให้ลูกค้านะคะไม่ได้จัดอะไรแบบนี้นานมาก มากๆแล้วนะคะ เรายังไม่ไม่ดูให้น้องเลยเอา
กางเกงไม่ไหวแล้วอ่ะพี่เจน หลุด
ได้
หลุดหลุดตูดไป
เก่าแล้วมันยืดแล้ว
ว้าเพิ่งซื้อมาเนี่ย
ซื้อมาไซส์ใหญ่
ซื้อมาไซส์ L หรือว่าหนูต้องเปลี่ยนเป็นไซส์ M
ซูเปอร์มาริโอ
โอ้ยมาริโอ มันจะมีทั้งลายสก๊อตและลายการ์ตูนปนกันลูกค้าต้นทุนเก้าบาท สิบบาทอะตีละสิบบาทขายเท่าไหร่ก็ได้กำไรอยู่แล้ว สามตัวร้อยนี่คนแย่งกันหัวแตกพี่ หืเพื่อ
สายแล้วโยกอยู่ไหม
ใครรับกระสอบนี้พิมพ์ได้เลยนะรีวิว ได้ทุกตัว โอ้
ปลาใส่ปลา
อุ๊ย อุ๊ยสะบัดแรงไปหน่อยสะบัดแรงไปหน่อยเชือก เชือกกระเด็นโดน หัวไปทีนึงเลย หน้าฉันเป็นไรปะเนี่ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
แรปเปอร์นะแรปเปอร์
ไอ้มกตัวนี้กับทอมมี่ไหนดีวะ
อืม มันมีอะไรบ้างอะ
ฉันเอาแบรนด์กีฬามาด้วยกับสนุปปี้
ทอมมี่ก็ได้นะ
ฮะ
ทอมมี่ก็ได้
ทอมมี่เหรอ
อืม นั่นไม่ใช่เบฟ เป็นเบฟแต่นี่
หรือว่านาซาเธอ
ทอมมี่ดังกว่า
ดังกว่านาซา
อืม ใครจะสั่งโปรนี้สั่งได้เลยนะคะมีเยอะ ยังไงก็คุ้มลูกค้าคือรุ่นแบบเนี้ยสองพันขายหน้าร้านสองพันเก้านะ ซื้อสิบลูกยี่สิบลูกยังไม่ได้ราคาถูกเท่านี้เลย
ใครอยากได้ราคา สองพันเก้าร้อย มีป้ายซิมบ้าเข้าใหม่นะคะกี่ลูกไม่รู้วันนี้มา
ห้าหกลูก
เออซิมบ้าเขาจะ สองพันเก้าร้อย เขามีน้อยพี่ เห็นไหมอันนี้มันจะมีผ้าพงผ้าพื้นปนบ้างนะคะแต่อย่าไปซีเรียสนะพี่ใครให้ราคานี้แล้วนะคะ อย่าซีเรียส
เอาเบน
อยู่ อุ้ยอีรวยกลัว เพราะฉะนั้นใครจะรับรีวิวรับได้เลยนะจ๊ะพี่ดูดิดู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 ในนั้นอู้สกอตเยอะอยู่นะเธอเอาไปคัดเอาไปแยกนะคะ ค่ะ
มาดูสก๊อตอะครับ ที่ที่โทรมา
เสื้อ
เสื้อสก๊อต
เสื้อใช่ไหมคะ
เออฝั่งโน้น เบนใส่แว่นไปเอาสิ ไปเลือกก็ได้ค่ะพี่
อุ้ยเนี่ยบางตัวยังป้ายห้อยอยู่เลย
ยังบ่ได้ใส่เลยเด้อ
สาว
อะไรนะ
ได้ลูกสาวใช่ไหม
ป้าหรือป้าหลงละโอ้โหเธอแป๊บเดียวเองคอมเมนต์เอ้ยแชทแตก ป่าชูค่าส่งประมาณสี่ร้อยพี่อาร์ม
อะไรบอกกูจะปิ้นทำไมวะเนี่ย
แจ็คเก็ตเบสบอลไม่มีค่ะ
เลย เออ เขียวอือเลยตอนนี้
เฮ้ยแต่สวยนะ
ใช้ได้ลูกค้าราคาเนี้ยไม่มีใคร
งานใช้ได้อยู่ ราคานี้แล้วก็เทียบกับคุณภาพนี้โอเคนะคะพี่ถึงบางตัวมันอาจจะปนแบบว่าผ้าอื่นหรือว่าไม่มีลายนิดๆหน่อยๆนะคะแต่ได้ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทถือว่าสุดคุ้มมากๆแล้วนะคะ ไม่มีใครขายแล้วเธอเอ้ยราคานี้
สนุปปี้นะเนี่ยสนุปปี้ สนุปปี้สนุปปี้
มีแต่กันเปื้อนเมกาค่ะ สามพันสองร้อย บาทบัญชีเดิมค่ะ โอ้ยลูกค้าวันนี้แอดมินหยุดไปหนึ่งคนนะเนี่ย ยังไม่มาเลยค่ะ
ใช้ได้เลยลูกค้าเนี่ยเดี๋ยวให้ดูทั้งลูกเลย ราคานี้
ไอ สเวตเตอร์ฮูดเด็กมันร้อยสี่สิบป่ะหรือร้อยสามสิบนะหรือร้อยห้าสิบวะ
ร้อยสี่สิบบวกลบแล้ว
สี่สิบห้ากิโลประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบตัวบวกลบค่ะ
ดูดดูด
ฟาดนะมุก
มันจะรวมกันค่ะคุณพี่รุ่นนี้มีโปรโมชั่นอยู่ สี่พันสองร้อย บาทค่ะ
ขายได้สบายสบายคุณพี่
สบายมากเลยอ่ะพี่ใครอยากเอาไปขายเล่นๆก็ได้พี่ไม่ต้องเครียด
สามตัวร้อยก็ขายได้นะนี่
โอ้จริงสมมุติว่าเปิดกระสอบปุ๊บพี่ให้เขาคัดก่อนเลยก็ได้ห้าเก้าสองตัวร้อยเนาะเป็นหัวผ้า พอเป็นหัวผ้าพอเหลือน้ำสองหรือหางผ้าพี่ขายสามตัวร้อยพี่ก็กำไรนะเพราะต้นทุนประมาณสิบบาท สี่สิบห้ากิโลประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบตัวบวกลบค่ะ อุ้ยเซตเตอร์ฮูดเด็กฉัน สี่สิบห้ากิโลประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบตัวบวกลบค่ะ
โอ้ย ไม่ไหว บอกนะต้องพลังเฮหลังเข้า
เหมียวตัดเชือกฟางให้พี่มุกหน่อยดิ
เจ๊มารับเองใช่ไหมคะ
เจ๊เจ๊โอนตังมาใช่ปะ
เออ
เออเมื่อเช้าเขามาเอาไปแล้ว
มารับเอง เอามาไปแล้วเพิ่งส่ง
เฮียมาเอาไปแต่ว่า
เพิ่งส่งเมสเสจ
เออ
เพิ่งโอน
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวส่งอันนี้เข้ามาในกลุ่ม
เฮีย
อ๋อ
นะ
เฮียหยิบโทรศัพท์มาผิดเครื่องโอนเครื่องโอนไม่ใช่เครื่องโอน
เฮียมาเอาไปแล้วค่ะ
เฮียมาผิดเครื่อง
อ่ะส่งสลิปตามมาให้หน่อย
เออเออเออ
ครับพี่
เดี๋ยวหนูเขียนเอง
เฮ้ยไม่ใช่หายผิดผิดรูปเดี๋ยวก่อน
นี่มัน sport bra
เออไม่ใช่ <laughs> ผิดรูปเดี๋ยวก่อน
เออเฮียก็ตาไม่ค่อยดีช่วงนี้ อุ้ย เหมือนกันเลยอะเธอมันเป็นป้ายห้อยไงฉันคิดว่าน่าจะเป็นงานลดสต็อกนะตัวนี้
ลองอย่าง
เนี่ยป้ายห้อยเหมือนกัน
บางตัวก็ไม่ได้ใส่
อันนี้อันนี้อันนี้ชัวร์ <laughs> รีบ
พี่นาย
กี่ครั้ง โทรศัพท์เนี่ย
โทรศัพท์ชาร์จแบตอยู่
อ่านี่ไป
ใช่
อะไร
เออ
เนี่ยอ่ะ
หน้าสองเหมือนเดิมเปล่า
เลขที่ ห้าพันสองบอกลูกค้าแล้ว ราคาโปรโมชั่น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทคุณพี่ให้เฉพาะเดือนนี้เท่านั้นนะคะ เดือนหน้าจะขาย สองพันห้าร้อย แล้วนะ
ไม่ได้ไปส่งส่งของก็ร้อยเปอร์เซ็นต์อีกแล้วเหรอ
อะไรนะ
ไม่ได้ไปส่งของก็ยังร้อยเปอร์เซ็นต์อีกเหรอ
อะไรร้อยเปอร์เซ็นต์
เห็นไง
อ๋อ
ลดร้อยเปอร์เซ็นต์
เบนร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ
บอง อยู่กับบอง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 
เรื่องเอาชาร์จโทรศัพท์ไงถ้าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เขาก็ไม่
อ๋อ
ไม่เอาไม่ถอดนะถ้าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
เออไอ้ไม่เอา อันนี้ไม่ได้ส่งของก็ร้อยเปอร์เซ็นต์อีกเหรอ
อืม คืนนี้ไงเผื่อคืนนี้
กิ๊กคุยกิ๊ก
อืม
คุยกิ๊ก
เออ
เออ
เฮ้ยงานใช้ได้เว้ย โอเค
ใครเอาลูกรีวิวจัดไปนะ
ขอบคุณมากนะคะพี่ขายดีๆค่ะอุ้ยแฟนหงแดงนี่หว่า <laughs> เปล่ากูเด็กผี <laughs> เบนน่ะป้าเรียกเลยเว้ย
ซื้ออยู่แล้วแต่ซื้อซื้อบ่อย
กิ๊กเปล่าวะมึง
ชายผู้ชาย เขาบอกผู้ชาย
ค่าส่งประมาณสองร้อยค่ะพี่กฐินจ๋า
หน้าสอง
เอ้ย
มันไปเปิดจอทำให้เลยก็ได้ปะ
เสื้อสก๊อตชายโอน เออสิริคุยกับฉันไม่รู้เรื่องแล้วนะสก๊อตชายบอกสก๊อตถ่าย ใครรับรีวิวพิมพ์เลยพี่ค่าขนส่งปลายทางนะคะ ขอเธอแต่อันไหนส่งต้นทางได้ก็จะส่งให้นะคะพี่อันนี้ถ้าส่งต้นทางที่ก็ขาดทุนแล้วนะคะ
ขายแบบ
แทบจะไม่เอากำไรอะไรแล้วคุณพี่คือโปรจริงๆนะคะ นี่เขาเป็นขาจ้ำเหรอเนี่ยเธอ เอ้ยน่ารักสกงสกอตเดี๋ยวต้องแยกถ่ายรูป เดี๋ยวแคร์จะถ่ายรูปให้นะคะแล้วอาจจะไม่ได้เปิดรีวิวอีกแล้วนะคะรุ่นนี้เพราะว่าเป็นราคาเซลล์แล้วก็ตั้งใจที่จะขายให้ลูกค้าราคานี้จริงๆนะคะ เอาไปขายกันเล่นๆเอาไปขายกันสนุกๆในช่วงท้ายปี
กำไรน้อยพี่
เอาวางดีๆ
กำไรไม่เยอะ
อ่ะเจนวาง
อุ้ยเกือบสะบัดโดนหัวพี่เจ
<laughs> หมูก เนี่ยสิบกว่าคนดีดปุ๊บเหลือห้าเลย
อืม
ดีดมาดีดกลับนะบอกไว้เลย <laughs> บองเดี๋ยวต้องแยกไว้ถ่ายรูปนะเธอยังไม่ต้องเก็บนะพี่เมย์ยีไลท์แล้วก็ยีไลท์ก่อนแล้วแยกถ่ายรูปก่อน ใครรับรีวิวได้ทุกตัวพี่จ๋าเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสีย สิบเปอร์เซ็นต์บวกลบถือว่าอยู่ในเกณฑ์ปกติที่ทุกคนรับได้นะคะใครที่บอกใครขายมือสองแล้วบอกไม่เปื้อนไม่เสียนะคะ ไม่รู้จะว่าไง
มองข้างหลังนี่ผู้หญิงแล้วเหรอ
ใคร เขาว่าใคร เขาแซวใคร
เจ้าพี่เจนเหรอ
ใช่เหรอ
อ้าวพี่เจนไม่ไปตัดผมเหรอวันเนี้ย
อ๋อเขา เขานึกว่าไอ้แพทปะวะ
<laughs> อะไรนะ ป้านึกว่าแพทเหรอ
ป้านึกว่าแพท
ป้า
ตายแล้วป้า
พูดความจริงอีกแล้ว
นึกว่าผู้หญิง
ยืนตัวเล็กๆอยู่ตรงนี้อะมองไม่เห็นเลย
ตัวเล็กๆผอมๆอยู่ตรงนี้ป้า
เออ ตัวเล็กๆให้หอผอมๆด้วยนะ
อืม
ลมแทบปลิวนะนี่ป้าหมูมองไม่เห็นได้ไงเนี่ย ป้ายห้อย เอาไปคัดเอาไปแยกแงกำไรพี่เอ้ย แต่ถ้าใครอยากได้รุ่นดีกว่านี้นะคะแพงกว่านี้ทักมา สองพันเก้าร้อย นะจ๊ะ
ใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะเนี่ยใส่เที่ยวใส่นอนได้หมดนะสบายสบายเลย
เออ เธอเอาอาดิดาสไว้สองตัวอย่างนั้นเนาะ หรือว่าเอาแชมเปี้ยนตรงกลางอาดิดาสไว้สองข้าง
อืมแชมเปี้ยนต้องตัดกลางเพราะว่ามันเป็นแบบ
เอาเอาแชมเปี้ยนไว้ตรงกลางก็ได้หมิว เออ อุ้ยสวยตัวนี้สวยสกอต
โอ้โห
สกอตสีชมพูนี้สวยจังเลยอ่ะ
เอาเมื่อกี้เมื่อกี้แยกไว้เอาไปไหนแล้วล่ะพี่นาย
นู่นเนี่ยโยนเข้ากองนู้นหมดเลย โยนเข้ากองหมด
เงืดเด้อ
ข้าวมันไม่กินนะแต่มันกินอย่างอื่นไม่รู้อะไร
พ่ออีแม่
อ๋อ
พ่ออีแม่
เออก๋วยเตี๋ยวกินแล้ว เบนเอาเอแคร์ในตู้เย็นมากินดิต้องต่อคิวด้วยนะนั่นน่ะ เออ
มากินดิสัก สิบชิ้นดิเบน
เอามาชิมสักสิบชิ้น
กินสักสิบชิ้นดิ เนี่ยลูกค้าลายสกอตก็ได้ราคานะคะ
นี่มันก๊อตแดงหมดเลยอะ
สิบ เอ้ยตัวละ
เกี่ยวตัดกันด้วยก็ดี
ตัวละห้าสิบห้าสิบหกสิบ
เกี่ยวเรื่อง อ่ะเรื่องเกี่ยวเอาน้ำเงินไหมน้ำเงิน
ถ้าแบบว่า ตัวไหนที่แบบ สวยๆทำราคาได้นะคะ คัดเอาเลยต้นทุนสิบบาท
สิบบาทขายไงก็กำไรบอกเลยอันนี้แม่ค้าขายสกอตมาก่อนนะนี่ขายจะซื้อบ้านซื้อรถนะ เออโมเดลวงเล็บข้างหลัง <laughs> โมเดล เฟอร์รารี่ปอร์เช่อะไรอีกเธอพูดไป
โอ้ยฉันขับยันเนี่ย
อะไรอะเอาพาดแล้วอะไรอีก ฮะ โรลส์รอยนี่มุกมุกซื้อหมดเลยนะพี่การ์ตูนไว้ให้ลูกค้าดูด้วยว่ามันมีการ์ตูนนะเธอ
ป้า ป้าทำไมป้าทำอย่างนี้อ่ะ
อืม เอาตัวไหนเอาตัวไหน
ป้า
ไอแพทมันโกรธป้าเลยนะป้าพูดอย่างเงี้ยเอาป้าไปเลย ป้าทักผิดปุ๊บไปเลยใครรับรีวิวทักแชทได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าได้ทุกตัวเด้อ เด้อสาวเด้อพันเก้าร้อยเก้าสิบเด้ออู้ตัวนั้นก็ ใครอะใครคิด เขาเป็นไรอ่ะ อ่ะพี่ใครจะรับนะคะแคปมาเลยนะพี่หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบบาทโปรโมชั่นแค่สิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคะเดือนหน้าจะขาย สองพันห้าร้อย แล้วนะใครไม่ซื้อ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เดือนนี้นะคะ <laughs> เทียบเป็นอย่างนี้ได้เหรออะไรเนี่ยคือจัดโปรพี่จ๋าแคปหน้าจอเลยจ้าใครจะเอาลูกใหม่ลูกรีวิวทักมานะดูดูดูเห็นไหมสวยเลยเห็นไหมใส่หุ่นปุ๊บสวยเลย แคปเลยจ้ะ พรุ่งนี้ส่งของนะคะพี่วันจันทร์ส่งของนะ สั่งสินค้ากันได้เลยนะคะขอบคุณค่ะ